แม้กระบะจากเมืองจีนอย่าง Foton ทุนแลนด์จะไม่มีการอัปเดตในตลาดเมืองไทยมากนัก แต่ในบ้านเกิดเปิดตัวใหม่หลายเวอร์ชันเลยนะครับ จนล่าสุดมีการปล่อยทีเซอร์เวอร์ชันใหม่ออกมา เพื่อเสริมทัพและดันยอดขาย พร้อมภาพหลุดก่อนเปิดตัวด้วยนะครับ สำหรับปิกอัพ Foton ใหม่นี้ยังไม่ยืนยันชื่อในการทำตลาดนะครับ โดยตัวรถจะเน้นโทนเข้มดุดันจากการตกแต่งสีดำรอบคัน เด่นที่สุดคือกระจังหน้าใหม่ ไฟหน้ารมดำ พร้อมช่องไฟตัดหมอกทรงตั้ง ติดตั้งคิ้วซุ้มล้อ พร้อมล้อสีดำและยางออลเทอเรน ส่วนบันไดข้างและโรบาร์กระบะท้ายจะใช้เป็นเหล็กทั้งหมดนะครับ ตัดด้วยโครเมียมเพียงจุดเดียว คือกระจกมองข้าง และมีกล้อง 360 องศา จากข้อมูลระบุว่าตัวถังจะกว้างเกือบ 2 เมตร และยาวเกือบ 6 เมตร จากระยะฐานล้อที่มีความยาวมากกว่าปกติ ขุมพลังคาดใช้ตัวเดียวกันกับเวอร์ชันอื่นนะครับ คือเครื่องยนต์ดีเซลจากคัมมิน จับคู่เกียร์ออโต้ 8 สปีด จาก ZF Foton ปิกอัพในเมืองจีน ถือว่าเป็นอีกรุ่นขายดีในตลาดนะครับ โดยในช่วงครึ่งแรกของปี 2021 ยอดขายมีการเติบโตมากขึ้น 47.2% ซึ่งการมาของเวอร์ชันใหม่ดังกล่าว จะเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้ามากขึ้น และสร้างสถิติยอดขายสูงสุดของ Foton อีกด้วยครับ คาดการเปิดตัวอย่างเร็วที่สุดจะได้เห็นในไตรมาสที่ 3 นี้